สวัสดีครับ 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 เจอกันอีกแล้ว ก็ช่องทางการติดต่อร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ก็ 061 นะครับ 2829787 นะครับ 0612829787 ครับ ID ไลน์ก็เบอร์เดียวกันเบอร์นี้เลยนะครับ 0612829787 นะครับ เบอร์นี้นะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีพระเครื่องนะครับ เป็นพระชุดพระผงนั่งเมฆนะครับ พระผงนั่งเมฆ หรือพระรูปเหมือนนั่งเมฆนะครับ พระรูปเหมือนนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ เป็นชุดพิเศษพิเศษนะครับ ชุดพิเศษพิเศษหมายถึงรายการเป็นรายการที่5นะครับ เป็นรายการที่5รายการที่6นะครับ เนื้อขาวกระตุดทองคำนะครับ ปิดทอง เนื้อขาวกระตุดทองคำนี่ครับ เนื้อขาวกระตุดทองคำปิดทองครับ จัดสร้างเพียง499 องค์นะครับ จัดสร้างเพียง 499 องค์ครับ top เลยนะครับ top 10 นะครับนี่ครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ หรือพระรูปเหมือนนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับจัดสร้างปี 2564 นะครับ จัดสร้างปี 2564 วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ จัดสร้างทั้งหมด 14 รายการนะครับ รายการที่ผมให้ดูณขณะนี้นะครับ เป็นรายการที่ 6 นะครับ เนื้อขาวกระตุดทองคำนะครับ เนื้อขาวกระตุดทองคำนะครับ ปิดทอง นี่ครับกระตุดทองคำตรงนี้นะครับ นี่กระตุดทองคำเห็นไหมครับ เนื้อขาวกระตุดทองคำปิดทองนะครับ นี่ครับ เนื้อขาวกระตุดทองคำปิดทอง หมายเลขอะไรเอ่ย ตาไม่ชัด506ครับ406หรือ506นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับหมายเลขนี้ครับเนื้อขาวนะครับ กระตุดทองคำนะครับทาทองแปะทอง เปียกทองประมาณเนี้ย ทาทองแปะทองเปียกทองเรียกได้ทั้ง3อย่างครับ นี่ครับ จะสร้าง499องค์นะครับ นี่ครับ เนื้อขาวกระตุดทองคำปิดทอง top 10 เลย499 องค์นะครับ นี่ครับ499 องค์นะครับ เป็น4นะครับ406นะครับ อันนี้406นะครับนี่ครับ นี่เนื้อขาวปิดทองครับ อันนี้กระตุดทองคำนะครับ ก็ต่อไปก็เป็น เอากระตุดเงินให้ดูบ้าง กระตุดเงินนี่ครับ กระตุดเงิน แป๊บนะครับ รีมีเยอะ มีเยอะมาก ต้องบอกก่อนว่ามีเยอะมาก เป็นเนื้อขาว อันนี้ก็เป็นเนื้อแดงกระตุดเงินนะครับ เป็นเนื้อแดงกระตุดเงิน เนื้อแดงกระตุดเงินเป็นรายการที่7นะครับนี่ครับเนื้อแดงกระตุดเงินเป็นรายการที่7นะครับ จะสร้าง499องค์เช่นกันครับนี่ครับเนื้อแดงกระตุดเงินครับ เนื้อแดงกระตุดเงินนี่ สวยเดิมเลย ทาทองครับเปียกทองปิดทอง เนื้อแดงกระตุดเงินนะครับจะสร้าง499องค์นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อขาวกระตุดทองคำ องค์นี้เป็นเนื้อแดงกระตุดเงินเดี๋ยวจะขายในราคาเดียวกันหมดนี่แหละครับ ขายในราคาเดียวกันหมดนี่นะครับเดี๋ยวค่อยๆเลาะไปทีละรายการก่อนนะครับนี่ครับเนื้อขาวกระตุดเงิน เนื้อแดงกระตุดเงิน กล่องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ พระผงนั่งเมฆหรือพระรูปเหมือนนั่งเมฆนะครับเลื่อนยศหลวงปู่มหาศิลาปี2564นะครับ นี่ครับกระตุดทองคำกระตุดเงินเนื้อขาวกระตุดทองคำ เนื้อแดงกระตุดเงิน ครับ หายากนะครับจะสร้างเพียง499องค์ครับถือว่าเป็น rare item เลยนะครับของดีที่หายากค่อนข้างที่หายากนะครับ ครับ นี่ ครับ rare item เลย ผมแบ่งบูชาองค์ละ 5,000 บาทครับ แบ่งบูชาองค์ละ 5,000 บาทนะครับ
มองหน้าทำไมงง
จะเป็นเนื้อแดงกระตุดเงินก็ได้ครับเนื้อแดงกระตุดทองคำเนื้อกระตุดเงินนะครับเนื้อแดงกระตุดเงิน เนื้อขาวกระตุดทองคำนี่ครับนี่ครับแบบนี้ครับ องค์ละ 5,000 บาทนะครับเอาองค์ละ 5,000 บาทนะครับ องค์ละ 5,000 บาทครับ กระตุดทองคำกระตุดเงินนะครับนี่ครับ องค์ละ 5,000 บาทนะครับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพหายากด้วยจะสร้างเพียง499องค์ครับ องค์ละ 5,000 บาทนะครับองค์ละ 5,000 บาท องค์ละ 5,000 บาทนะครับนี่ครับองค์ละ 5,000 บาท รายการต่อไป รายการต่อไปแป๊บนะครับ เป็น เนื้อแดงกระตุดทองคำครับ เนื้อแดงกระตุดทองคำ เอาราคาเท่ากันนะครับ องค์ละ 5,000 บาทนะครับ นี่ครับ องค์ละ 5,000 บาท เนื้อแดงกระตุดทองคำนะครับหายากนะครับจะสร้างเพียง499องค์ครับพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับหรือพระรูปเหมือนนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับเรียกได้2อย่างนะครับ เรียกได้พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศก็ได้นะครับหรือพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศก็ได้นะครับ หรือพระรูปเหมือนก็ได้ครับเรียกได้2อย่างครับ ในหนังสือนะครับเขาลงว่าพระรูปเหมือนนั่งเมฆนะครับ แต่หน้ากล่องนะครับเขาเขียนว่าพระผงนั่งเมฆครับเรียกได้2อย่างครับเลื่อนยศนะครับ แบบบูชาองค์ละ 5,000 บาทนะครับนี่ครับเนื้อแดงกระตุดทองคำครับ เนื้อแดงกระตุดทองคำ สนใจก็ทักมานะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับนี่ครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ เนื้อแดงกระตุดทองคำเนื้อแดงกระตุดเงิน หรือเนื้อขาวกระตุดทองคำนะครับมีหลายรายการนะครับให้เลือกนะครับมีหลายรายการซ้ำๆกันมีหลายรายการนะครับองค์ละ 5,000 บาทครับองค์ละ 5,000 บาทครับต่อไปก็เป็น rare item นะครับ rare item เลยเป็น นี่ครับเนื้อโลหะนะครับทีนี้ เป็นเนื้อชนวนนะครับเนื้อชนวนนะครับจัดสร้าง499องค์เช่นกันนะครับเนื้อชนวนนะครับนี่ครับ เนื้อชนวนนะครับนี่ เนื้อชนวนเลข175นะครับ เนื้อชนวนเป็นเนื้อโลหะนะครับเนื้อชนวนนี่คือเนื้อโลหะนะครับนี่ครับ ผมมีมาแบ่งปัน4องค์นะครับนี่ครับเนื้อชนวนคือเนื้อโลหะนะครับ เนื้อชนวนจัดสร้าง499องค์นะครับ เป็นโลหะเลยครับเรียกว่าเนื้อชนวนนะครับนี่ครับ499องค์นะครับนี่ครับมีเส้นเกษาด้านล่างนะครับนี่องค์นี้องค์ที่1ไป มาดูองค์ที่2นี่องค์นี้องค์ที่2ครับ อยู่ในถุงเดิมเลยองค์ที่2นี่อยู่ในถุงเดิมเนื้อชนวนนะครับ เนื้อชนวน
หนูมีร้านบำบัดนะ
นี่ครับเนื้อชนวน เนื้อชนวนผมแบ่งบูชาอยู่องค์ละ 12,000 บาทครับ เนื้อชนวนแบ่งบูชาอยู่ละองค์ละ 12,000 บาทครับ เนื้อชนวนผมมีแบ่งให้4องค์นะครับนี่ครับมีแบ่งให้4องค์นะครับ 12,000 บาทนะครับนี่ครับ นี่แบ่งให้4องค์นะครับ 12,000 บาทนะครับเนื้อชนวน มีแบ่งให้4องค์ องค์ละ 12,000 บาทนะครับ นี่ครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเนื้อชนวนจะสร้าง499องค์เช่นกันนะครับเนื้อชนวนเนี่ยเป็นรายการที่3นะครับเป็นรายการที่3เป็นรายการต้นๆนะครับเป็นรายการที่3ครับเนื้อชนวนมีแบ่ง4องค์นะครับ องค์ละ 12,000 บาทนะครับเนื้อชนวนนะครับ เนื้อชนวนองค์ละ 12,000 บาทนะครับ แล้วก็มี rare item เนื้อหนึ่งครับเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ นี่ครับจัดสร้าง199องค์นะครับเนื้อนวโลหะนะครับนี่ครับ มีองค์เดียว เนื้อนวโลหะจัดสร้าง199องค์นะครับเบอร์10นะครับ เบอร์10ด้านหลังต่อโค้ดว่าพิเศษนะครับนี่ครับ เนื้อนวโลหะนะครับนี่ครับ เบอร์10ครับ เนื้อนวโลหะเนี่ยเป็นรายการที่2นะครับ เป็นรายการที่2 เบอร์10นะครับ จะสร้าง199เหรียญครับ เนื้อนวะผู้แบ่งบูชาอยู่องค์ละ 20,000 บาทนะครับเอา 20,000 บาทนะครับ นี่ครับเอา 20,000 บาทครับ เนื้อนวะนะครับเอา 20,000 บาทมีองค์เดียวนะครับเบอร์10ครับมีเบอร์เดียวนะครับเบอร์10นะครับ เอา 20,000 บาท นี่ครับ เบอร์10เอา 20,000 บาทนะครับมีเบอร์เดียวองค์เดียวนะครับ นี่ครับเนื้อนวะโลหะ รายการที่2อุดเกษาอุดผงเกษา199องค์ครับจะสร้าง เอา 20,000 บาทนะครับเอา 20,000 บาทนะครับรายการที่2ครับเอา 20,000 บาท เอา 20,000 บาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะครับเป็นรายการที่1นะครับท็อปสุดนะครับ รายการที่1เลยท็อปสุดเป็นเนื้อเงินร5นะครับเป็นเนื้อเงินร5อุดผงเกษาครับจัดสร้าง99องค์ครับ โลกทั้งใบมี99องค์นะครับนี่ครับมี2องค์นะครับมีแบ่งปัน2องค์นะครับ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินร5นะครับเนื้อเงินร5ต่อโค้ดว่ากรรมการนะครับต่อโค้ดกรรมการนะครับ เบอร์72ครับเบอร์72นะครับเบอร์72 1องค์ แล้วก็ เบอร์31 1องค์นะครับ เบอร์31 1องค์แล้วก็เบอร์72ครับ ก็ผมแบ่งปันราคาเบาๆเลยแล้วกันเอา 38,000นะครับ องค์ละ 38,000ครับ มีแบ่งให้2องค์นะครับท็อปสุดบนสุดนะครับ รายการที่1นะครับ เหรียญหล่อเนื้อเงินร5นะครับ ในรายการเขียนว่ารายการที่1เหรียญหล่อเนื้อเงินร5นะครับอุดผงเกษานะครับจัดสร้าง99องค์ครับท็อปสุดนะครับรายการที่1นะครับเนื้อเงินนะครับท็อปสุดนะครับท็อปสุดโลกทั้งใบมี99องค์นะครับในรุ่นนี้นะครับท็อปสุดนะครับ 38,000 บาทนะครับเอา 38,000 บาทพอ เอา 38,000 บาทพอ นี่ครับมี2องค์นะครับสวยเดิมเลย สวยเดิมเลย 38,000 บาทนะครับเอา 38,000 บาทพอนี่เลข72มีเลข31ก็เลข72ครับ31หวยออกไปแล้ว ต้องลุ้น72แล้วกัน 38,000 บาทนะครับ เนื้อบนสุดนะครับรายการที่1นะครับ 38,000 บาท องค์ละนะครับองค์ละนะครับ ช่องทางการติดต่อนี่นะครับ061นะครับ2829787นะครับ0612829787นะครับ EP นี้ก็มีแต่พระหลักๆนะครับของพระผงพระชุดนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ EP นี้ผมมีของหลักๆนะครับเป็นพระชุดนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับใครสนใจนะครับ ก็061นะครับ2829787นะครับ0612829787นะครับร้านดวงดียินดีให้บริการนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ